ฝากกดติดตาม กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ โอ้ อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ เอาสวัสดีครับพ่อครับ
ครับ สวัสดีครับ
อ่าอีพ่อหยังนอ
อีพอภาพ
อีพ่อภาพบ้าน
วังทอง
วังทองตำบล
ตำบลห้วยเตยอำเภอกุดลัง
ครับ
จังหวัดมหาสารคาม
ครับ มื้อนี้เปิดจักตัวพอ
เปิดสองตัว
สองตัวเนาะเป็นงัวแม่ทองกับแม่สาวเนาะ
แมน
อ่าเบอร์โทรไว้นะพอ
เบอร์โทรก็ ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่หนึ่งเก้า
สี่หนึ่งเก้า
สามศูนย์หกแปด
สามศูนย์หกแปดที่พอปราบคนเก่า ห่างหายกันไปโดนว่างหันแม่หัวหล่นเป็นได้พอแม่หัวหล่น
แม่หัวหล่นกับขายไปแล้วกับพ่ออันนี้โยพี่น้องกับมักน้ำเขาโย
<laughs> โทรมา
<laughs> โทรมาบ่ขาด
ให้ให้ให้การตอบรับดีบ่
สายดอก
บ่ขาดสายเลยเห็นบ่
บ่เออบ่ขาดสายเลยโทรมา
อื มเอาอาจารย์บัดนี้แม่นี่นี่หลายปานใดเด้อครับราคา
แม่นี่ หกหมื่นเจ็ด
หกหมื่นเจ็ดพันเนาะ
แม่นหกหมื่นเจ็ดพัน
หกหมื่นเจ็ดพันนี่
ท้องเจ็ดเดือนแล้วที่เขาเจ็ดเดือนแล้ว
ท้องเจ็ดเดือนก็พอได้แล้วพอ
กับปีศาจแดง
ไอ้เพิ่ง
ปีศาจแดง
โอ้พี่แสดหนึ่งสามศูนย์
แมนหนึ่งสามศูนย์นี่แหละ
พี่แสดหนึ่งสามศูนย์นี่เนาะ
แมน
อ่านี่หลอดเด้อพี่น้องเด้อนี่หลอด พี่แสดหนึ่งสามศูนย์ เจ็ดเดือนจี
แมน
เจ็ดเดือนพี่น้องครับ ก็ได้รู้ตัวแล้วเนาะนี่ครับนี่
ลูกได้สองตัวแล้วนี่ตัวสามค่าทองนี่แหละ
อ๋อตัวที่สามในท้องเนาะ
แมน
สูงอยู่ร้อยสี่ประมาณสี่สิบห้าเนาะครับเนาะ
ประมาณร้อยสี่ห้าละความสูงมัน
ร้อยสี่สิบห้าบวกร้อยสี่สิบห้าบวกพี่น้องครับ
แมน
อันนั้นบ่แม่นลูกมันเด้อพี่น้องเด้องัวหน่อยอยู่กับนี่ พัวหางดีพี่น้องเอาเบิ่งบาดนี่มีมีตำหนิหยังบ่ครับนี่
นี่จำมีปานอยู่ถ่ายนัดหนึ่ง
อ๋อเป็นปานซื่อเนาะ
แมนเป็นปานซื้อ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งครับพี่น้องครับ
อื่นคือบ่มีอย่างแนวดอกเบิ่งแล้ว
อ่า พัวหางพัวหางดีครับพัวหางใหญ่ดีเล็บเล็บดีเล็บดี
ว่าหางดีลามดีกว่า เรียบดี
อันนี้ครับงัวเฉียงๆนะครับเนาะ
แมน
อ่าเป็นงัวสิออกเป็นเอิ้นสีหยังนี่ครับสีหมักตาลติ
สีบักตาล
สีบักตาลโบดเนาะครับเนาะ
แมนสีบักตาลโบดนี่แหละ
โบดพี่น้องครับเรื่องโบดนี่คลิปหูนี่ดำลึกนะครับแล้วก็ หนาออกหนามุมนะครับ นี่แล้วก็แข้งขา นะครับนั่นเบิ่งเลยพี่น้องแต่ว่ามันมันก็เรื่องดีแล้วเนาะ
แม่น
หูดีนะครับเนาะ
หูดีอยู่
ตำนี้หมองอื่นบ่มีเนาะครับเนาะ
บ่บ่มี
ดูเป็นดูคางเป็นขาถกขาถอนบ่มีเนาะ
ดูคางก็ยังบ่มี
อ่าเล็บดีพี่น้องครับนี่ นมมีจริงบ่ครับบ่มีเนาะ
บ่มีนมบ่มีจริง
นมเดี๋ยวเบิ่งก่อน บ่มีพี่น้องครับ นมบ่มีจริงเด้อพี่น้องเด้อเอามาเบิ่งปานทางหลัง
อยู่หนังเดียวโคตรหัวตัวนี้
ครับ มาเบิ่งปานนี่ครับนี่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับอ่าปานนี่มันเป็นขนดำนะครับบ่แม่นขนขาวเด้ขนดำเป็นปานเป็นปานดำเนาะครับเนาะเป็นขนดำ
แม่น
นะครับจิ้มดำ อ่า นี่ครับมีเท่านี้ละมองที่ว่ามันก็บ่บ่ได้ว่าเป็นตำหนิดอกเพียงแต่ว่าเว้าให้กันฟัง เว้าสู่กันฟังว่ามันเป็นจังซี่จังซี่นะครับ นี่ เอาหกหมื่นเจ็ดพันเนาะ
แม่น
ราคานี่ต่อรองได้ปะครับ
ต่อรองได้นิดหน่อย
อ่าได้นิดน้อยนะครับเนาะ
แม่น
อ่ามันก็ท้องฮอดเจ็ดเดือนแล้วเนาะมิแต่สิออก
สองเจ็ดเดือนแล้วมีแต่กินน่องแล้วมัน
<laughs> โอ้รายการรายการตัวนี้รายการ
เนี่ยหนังดีครับโคตรหัว
อืมยังยังสดๆอยู่ครับเนาะ
แม่น
อ่าลูกสามในท้องเนาะ
ลูกสามในท้องนี่ละ
เดี๋ยวเลาะหาเบิ่งอีกกัน บ่มีหรอกครับพี่น้องครับ เป็นหางเป็นหยังก็ดีอยู่เนี่ยผัวใหญ่ผัวยาวดี ในลักษณะงัวที่เลี้ยงลูก เลี้ยงลูกเอ่อดีเนาะครับเนาะหมูงัวหางยาวเพิ่นว่าเนาะ
หัวหางยาวหางลำหัวใหญ่
ครับ ครับ นี่ครับ อืม เอาไปเบิ่งที่เด็ดบัดนี้ ไปเบิ่งที่เด็ดไปเบิ่งที่เด็ด เอาบัดนี้พี่น้องครับ มาเบิ่ง ที่เด็ดครับ อันนี้ผมบอกก่อน <coughs> ผมไปทายอยู่เดชอุดมนะครับลูกอ่า ไม่ยังกันเนาะ ลูกอ่า เค เอฟ สามหนึ่งนะครับ อ่าโครงสร้างเบาเบากันตรงๆเลยเนาะโครงสร้างบ่ใหญ่ปานนี้ครับ บ่เป็นงัวโครงสร้างตัวนี้งัวโครงสร้างตัวนั้นงัวโครงสร้างบ่ใหญ่ปานนี้แต่ว่าเนื้อหนังดีกว่าตัวนี้นะครับได้เปรียบกัน อ่า ได้เปรียบกันคนละคนละอย่างครับ นี่ครับ เนี่ยตัวนั้นเพิ่นเปิดไว้เท่าไหร่เนาะขันเบิ้งขันไล่คลิปเบิ้งอ่าคลิปก้อนนะครับ อยู่เดชอุดมนะครับงวดตัวนั้นเพิ่นเปิดไว้แสน แสนสามแสนสี่นี่แหละผมก็จื้อบ่ได้แต่ว่างามตัวนั้นงาม งามมาเบิ้งตัวนี้บัดนี้ว่าเราสิเปิด หลายปานใดจักแสน โอ้ เท่าไหร่ล่ะพ่อนี่จังซี่
ที่นี่ ก็เอาพ่อพี่น้องไปได้
ครับปันแบ่งปันกันเนาะ
แมนต่างแบ่งปันไป
อ่างัวกับบ่แม่นว่าบ่แม่นงัวว่าเฮาได้ใส่ขุมหนังเนาะ
แมน
แบบนี้เลี้ยงแบบไทยบ้านนี่ครับพี่เนาะ
เลี้ยงแบบไทยบ้านเลย
แต่ว่าคันจังซี่ล่ะพี่น้องครับคันมันคันมันผสมพอดีออกมามันก็เป็นจังซี่ล่ะ นี่ครับตัวตัวเลี้ยงๆนี่ลูกตัวใดครับบอกตัวสะพ่นตินี่
ลูกทศพลตัวเลี้ยงนี่
อ๋อตัวผู้เนาะ แต่ว่าหน่วยการดีครับหน่วยการดีเนี่ยลูกตัวตัวพ่นพี่น้องหน่วยการดี
ตัวผู้
เพราะ
คนปวดคนปวดแย่
จักมือครับเนี่ย
เอาพ่อแม่นสิ
เพราะ
ได้สองอาทิตย์กว่าๆเด้อ
โอ้สองอาทิตย์น้อยเนาะ
แม่น
เอาหลายบันไดบันนี้เอาให้พี่น้องไปเนี่ย
ตัวนี้ ว่าสิเอาจากแปดสิบนี่แปดหมื่น
โอ้แปดหมื่นนะพี่น้องเด้อตัวนี้แปดหมื่นนะครับ ผู้ใดท่านกับท่านนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยตัวนี้นะครับผู้ใดท่านกับท่านเพราะว่า ให้ไปเบิ้งนะครับตามคลิปตามช่องง่ายๆที่เพิ่นไปถ่ายในสนามนะครับผมบอกเลยว่างวดตัวนี้เนี่ยเพิ่นห้องอยู่ในสนามจังมือนั่นอ่าฟาร์มง่ายๆเพิ่นเอามาขายอยู่สนามบ้าน บ้านในบ้านสมสนุกนะครับตัวซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง ผมไปเบิ้งกับกับตาเลยนะครับเพิ่นห้อง แสนสามนะครับเนี่ยอ่าคุณตาฟาร์มนะครับเพิ่นไปต่อเอาอยู่แสนหนึ่งตัวนั้นนะผมผมเห็นได้กับตาเลยนะครับเนี่ย เนี่ยเพราะว่าผมเป็นคนเป็นยางสนามนะครับแต่ผมบ่ซื้อของสนามนะครับ เนี่ยผมเป็นคนเป็นยางเช็คราคานะครับเบิ้งตัวนี้ลูกตัวไหนพอ
ลูกซีไว้
อ่าตัวนี้ลูกซีไว้มีใบป่ะครับ
มีมี
ไหนเบิ้ง
เย้
โอ้นี่เด้อพี่น้องเด้อ ลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกนะครับโชคนิรมิตฟาร์มนี่พี่น้อง เออ อายุ แปดเดือนน้อยเนาะ
แม่น
อายุแปดเดือนครับพี่น้องอ่า ลำแข้งลำขาดีนะครับกระดูกไงตัวนี้นะครับหน่วยการดี นะครับท้ายยกสูงนะครับ แล้วก็ข้อข้อข้อดีพี่น้องครับวงข้อดียกดีหนอกไงนะครับ เนี่ยเบื้องน้ำไตบันพี่น้องครับ พูดอ่ะ นี่ครับแต่ว่า คืองัวกินอาหารเป็นไหมครับนี่
กิน มันกำลังสิหัดกินเลยตามเหนียวให้เอาให้หมูอยู่คอกรักรักมันก็ไปดมอยู่
ไปดมอยุติ
ไปดมอยู่
อืมแต่แต่ว่ากินกินห้ามเจ๊งนะครับเราตัวนี้เนาะ
กินห้ามกินห้ามเป็นอยู่แต่ว่าห้ามห้ามกินแต่ว่าหัวอาหารนี่เป็นดมๆอยู่
ครับ อืมก็คือขันผู้ใดสิเอาไปใส่หัวอาหารนะครับคือให้มันอ้วนกว่านี้นี่ผมว่าโอ้ ราคานี่พอไปพอมาพี่น้องไปตัดเข้าออกเลยพี่น้อง เพราะว่าผู้เฒ่าผู้เลี้ยงสี่นะครับไปตัดเข้าออกเอาเมาใส่เอาเมาหนังใส่หมูเสียนละพันกว่าบาทนะเอามาใส่ ผมว่างัวตัวนี้ ราคานี่ห่วยตกไกลครับนี่ราคาไปไกลแท้เบิ้งเนื้อหนังมันรวดพุ่นนะ เบิ้งเรื่องข้อครับนะ ครับข้อสูงๆยกๆนี่ครับเนี่ย หนอกดีๆเนี่ยครับตะหนอกตรงขาหนาพี่น้องนั่น ปึ๊บ ถ่ายยกครับ โอ้ย เครื่องดำนี่ครับเนาะ
แม่น
เครื่องดำเบิ้งเอาหางเลยพี่น้องพูดนะ นี่แผ่นหลังครับ เบิ้งรอบตัวเลยบัดนี้ โอ้ไล่กาดไล่กาดไล่กาดตัวนี้ ท่านกับท่านละผมว่าสำหรับฟาร์มง่ายๆที่หางูอยู่นะครับเนี่ย เนี่ย เนี่ยลักษณะดีๆเนี่ย เบิ้งเลยครับเนี่ย โอ้ ไล่กาดพี่น้องครับ
เยอะไปก่อนเลย
<laughs> เอาเปิดผิดบ่เนาะเนาะ
ยิ้มดียกดี
เพิ่นขายอยู่นำตลาดเพิ่นขายแสนกว่าพุ่นเด้พอ
เอาก็ให้พี่น้องไปน้ำ
ให้พี่น้องไปนำเนาะ
แมน
เอาบ่เป็นหยัง เฮาอาศัยว่าคันมีคันเห็นดูเฮาก็เอามาให้เพิ่นดูเนาะ
แมน
อืม แต่ว่าหางจะเขินจังน้อยเด้อพอเด้อผมว่านี่ หางจะเขินจังน้อยเนาะ
หางอยากหางอยากเขิน
ครับ
จักหน่อยอยู่แต่ว่า
มันธรรมดาพอมันเป็นงวดมันเป็นงวดถ่ายยกถ่ายสูง
เออมันว่าไทยอยู่
แต่ว่า มันก็อายุส่ำนี้เนาะห
แม่นั
นใหญ่กันมากมันก็สิยาวลงมาเรื่อยๆ
มันจะเงาไปเลี้ยงมันหรอกมันสามโตได้มันนี่เอง
ครับ เดี๋ยวนี้กำลังกำลังงัวกำลังไอ้เน้นโครงสร้างหน่อยเนาะ
แม่น
แล้วเบิ่งกระดูกดีดิ งัวตัวนี้เบิ่งพุ่น เบิ่งประทัดหลังพุ่น
ยืนดี
หน้าดีหูดีโบดครบเครื่อง หนังลึงคอหลาย เอา ผู้ใดมักก็จ้างโทรมาสอบถามนะพี่น้องเด้อมักตัวใดก็สอบถามมักสาวหน่อยก็เอาไป มักแม่ท้องก็เอาไปนี่แหละครับ บ่มีตำหนิเลยครับตัวนี้เนาะ
บ่บ่มีตำหนิเลย
น่าให้เบิ่งภายนอกเลยพี่น้องบ่มีตำหนิหยังเขานั่นคือเละเศร้าเลยเนาะ
เศร้าแล้วเศร้าแล้ว
เศร้าแล้วครับนะขนขนกำลังปกครับนี่
พร้อมที่จะขนปก เลยละบาน
อ่าขนกำลังปกนี่ขนกำลังหุ่มนี่แล้วแล้วเศร้าแล้ว หายแล้ว บู๊ยพูด ยืนทีเดียวเลยพี่น้องครับยืนทีเดียวเลยนั่น <laughs> เอาสนจิตสนใจยังโทรมาถามเพิ่นเด้อพอเอ่อเด้อพี่น้องเด้อยังโทรมาถามนำถพอเล่านะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อไว้สำนีสักก่อนพี่น้องครับ สวัสดีครับ